เป็นไรพี่น้อง น้องลักกี้เล่นว่าไปไสแล้ว มาให้ลูกให้เกา เบิ่งสิพาเบิ่งว่าอัน ลักกี้เล่นเป็นจังได อาการ อาการเมื่อนี้ สะดือบวม <laughs> สะดือพี่น้องดูสะดือบวม ตึกข้างในเป็นหยังเดียวจังมันแผลเศร้าแล้วข้างในมันคือบวมอยู่พี่น้อง จังข้างในมันแผลเศร้าแล้วแล้วข้างนอกมันคือบวมอยู่ เบิ่งแล้ว มันเป็นสะดือบวม บ่ฮู้ว่าข้างในมันมีหยัง ทักทายคุณผู้ชมได้แล้ว อู้ลักกี้เล่นขี้ดื้อนี่เว้ย เอาไปใส่แล้วหญ้าก็บ่ทันหัดกินอยู่จักสิกินยามใด นั่นนั่นเฮ็ดคือซื่อๆ น้องลัคกี้เลนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ลัคกี้เลน ลูกชายของแม่และตี้ แห่งครอบครัว เพชรทองฟาร์มนะครับ หน้าตาอ่อนๆ เป็นตาตีมากเลยพี่น้อง หน้าตาอ่อนๆ อย่าเข้าแต่กล้องเพิ่นนั่นโอ้ย เว้าก็แม่นบ่เป็น ขนาดนี้เกิดเป็นคนเด้อมันจังเว้าเป็นเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไปหาแม่ หุ่นแม่ห้องอื้ออื้อใส่อยู่พุ่นอ่ะ หุ่นตาแม่เพิ่น หุ่น ขาวๆกับเอื้อย สาวแหล่ <coughs> สาวแหล่ก็แม่น เอื้อยสาวสีก็แม่นสาวแหล่ก็เพราะว่า กระแส เพลง ส่วนว่าสาวสีนั่นเพราะว่าที่มาจาก วัดศรีครับก็เลยเอิ้นสาวสี สาวสีสาวแด่ โอเคนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณที่มาเบิ่งมาชมครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจนั่นนำมาอีกแล้ว โอเคโอเค